สวัสดีค่ะทุกคนก็คลิปนี้นะคะผึ้งจะมาเตือนนะคะ ก็มีคนได้เอาชื่อผึ้งไปแอบอ้างในการขายของนะคะ ทุกคนระวังไว้ด้วยนะคะ เดี๋ยวผึ้งจะเล่าให้ฟังก่อนตั้งแต่แรกนะคะ ว่าเรื่องราวมันเป็นมายังไงนะคะ ก็ตอนแรกเลยนะคะ ก็มีคนที่สร้าง IG รัก pjas J ขึ้นมา แล้วเขาก็ทักมาหาผึ้ง ผึ้งก็นึกว่าเหมือนเป็นแฟนคลับทั่วไปที่เขาทำ IG FC ขึ้นมาอย่างเงี้ยค่ะ ผึ้งก็คุยด้วยอัธยาศัยดีตอบกลับไปนะคะ สักพักหนึ่งอีกวันหนึ่งหรือเปล่าไม่รู้จำไม่ได้นะเขาก็ทักมา แม่ผึ้งคะช่วยลงโปรโมทขายซองสุ่มให้หนูหน่อยได้ไหมคะ ผึ้งก็ได้ค่ะ ก็เอารูปมาเลยกับเอาข้อความแคปชั่นมาสักแป๊บหนึ่งเขาก็ หายไปแล้วเขาก็ส่งรูปกับแคปชั่นมานะคะ ทุกคนดูแคปชั่นตอนแรกนะคะ เขาได้ทิ้ง LINE ID ไว้นะคะ ก็ LINE ID ตอนแรกเป็นอย่างที่ทุกคนเห็นนะคะ แล้วอีกวันหนึ่งต่อมาเขาก็บอกว่าแม่ผึ้งคะช่วยลบรูปหน่อยได้ไหมคะ ก็เปลี่ยนแคปชั่นใหม่ ผึ้งก็ถามเขาว่าอ้าวขายของหมดแล้วเหรอคะ เขาบอกไม่ใช่ค่ะ พอดี อ๋อลดราคาลงอย่างเงี้ย ผึ้งก็ไม่ได้เอะใจอะไรก็นึกว่าเขาขายของหมดเขาขายของดี เขาอยากจะเปลี่ยนใหม่ ผึ้งก็บอกเขาว่าได้ค่ะ เอารูปกับแคปชั่นมาเลยค่ะ สักพักหนึ่งเขาก็ส่งแคปชั่นมานะคะ ซึ่งผึ้งไม่ได้อ่านไม่ได้เอะใจอะไรเลยค่ะ แล้วก็ผ่านไปนะคะ ไม่ถึงอาทิตย์สิกี่วันเองอะไม่กี่วันเองนะคะ แล้วก็มีคนส่ง direct มาหาผึ้ง แล้วก็ผึ้ง direct มาเยอะมาก ผึ้งก็ไม่ได้ตอบเขาอย่างจริงจังนะคะ เขาก็ทักมาบอกว่าแม่ผึ้งคะหนูทักไปใน LINE แล้วทำไมไม่อ่าน LINE หนูโอนตังแล้วนะคะ ผึ้งก็อันไหนคะ แล้วเขาก็ส่งมาซองสุ่มอ๋อผึ้งก็นึกว่า เขาคุยกันรู้เรื่องแล้วอย่างเงี้ยผึ้งก็อ๋อ ทักไปใน LINE เลยค่ะ พอดีอันนี้ไม่ใช่ของแม่นะคะ เขามาฝากขายค่ะ แล้ว คนที่2ก็มาเป็นเหมือนกันเลย คนที่3ก็มา คนที่4ก็มา แล้วพอดีวันนี้นะคะ มีคนที่น้องเขาโดนอีกอย่างเงี้ย ครั้งหนึ่งก็หลายบาทนะคะ เขาก็ทักมาแม่ผึ้งคะ ก็เหมือนยังไม่ส่งของให้เลย ทำไมไม่อ่าน LINE หนูล่ะคะ อย่างงู้นอย่างนั้นอย่างงี้ ผึ้งก็อะไรคะ หนูสั่งอะไรคะ แล้วเขาก็แคปหน้าจอมาให้ผึ้งดูค่ะทุกคน คือนางคนนี้ไปโกงหลายคนมากเลยนะคะ โกงว่าเป็นผึ้งค่ะ สักแป๊บหนึ่งมีน้องคนหนึ่งส่งมานะคะ บอกว่าแม่ผึ้งคะหนู add LINE ไปเขาบอกว่า LINE เนี้ยเป็นของแม่ผึ้งค่ะ แล้วก็ดูข้อความที่นางคุยกับน้องเขาใน LINE นะคะ ซึ่งจริงๆผึ้งขายของผึ้งไม่เคยคุยกับใครอย่างนี้เลยนะคะ ถ้าใครเคยซื้อของผึ้งจะรู้ว่าผึ้งไม่เคยคุยอย่างนี้เลย ก็เดี๋ยวมาดูกันเลยดีกว่านะคะ ก็ดูกันเลยนะคะ ทุกคนค่ะ ดูสิคะ ลักษณะการคุยแบบนี้นะคะ ไม่ใช่ผึ้งแน่นอนค่ะ แบบโอ๊ยรีบให้เขาโอนเงินเร็วๆ แล้วก็พูดคำไม่สุภาพด้วย คือแบบนี้มันไม่ใช่ผึ้งนะคะ ก็ผึ้งอยากจะบอกว่าผึ้งขายของไม่เคยให้ส่งมาที่ LINE นะคะ เมื่อก่อนผึ้งให้สั่งมาใน LINE แต่ตอนนี้ LINE เพื่อนผึ้งเต็มแล้วนะคะ ผึ้งจะให้สั่งแต่ใน Direct IG ใหญ่ของผึ้งนะคะ ทุกคนค่ะ ก็พรุ่งนี้นะคะ ผึ้งจะให้คนที่เมืองไทยนะคะ ไปแจ้งความนะคะ เพราะว่ามีคนเสียหายหลายคนมาก แล้วเขาก็ไม่ได้เงินคืนด้วยอย่างเงี้ย ผึ้งก็ขอโทษจริงๆนะคะ คนที่เสียหายนะคะ เดี๋ยวผึ้งจะตามเรื่องให้ถึงที่สุดเลยค่ะ ก็ระวังไว้ด้วยนะคะ IG นี้นะคะ ไม่ใช่ IG ของผึ้งนะคะ IG ผึ้งตอนนี้มียอดฟอลเกือบ 20,000 แล้วนะคะ ก็อยากจะบอกว่าให้ระวังไว้ด้วยนะคะ ถ้าใครที่โดน IG นี้หลอกนะคะ ทัก Direct IG ใหญ่ผึ้งมาเลยนะคะ ก็เดี๋ยวผึ้งจะช่วยให้เต็มที่เลยนะคะทุกคน